สามีนา Channel
วันนี้เจ๊ส่งตัวแทนเป็นแฟนของเจ๊เองนะคะ วันนี้แฟนเจ๊เขาก็จะขอมาทำคอนเทนต์ เต้นกับเพื่อนๆนิดนึง ไปเดี๋ยวเราไปชวนเพื่อนๆกัน
สวัสดีนาย มาทำคอนเทนต์กับเราหน่อยได้ไหมอ่ะ ไป นี่ต้องใส่ชุดนี้เลย เดี๋ยวไปชวนเพื่อนๆในห้องด้วย เอาสักประมาณสี่คน ขอหล่อๆหน่อย ไม่ใส่แว่น นี่แล้วก็คัดเลือกมาแล้วนะครับ สี่คน เปลี่ยนชุดครับเพื่อน เดี๋ยววันนี้เราจะขอแรงพวกนายไปเต้นกับเราหน่อย เต้นทำคอนเทนต์เพลงลง TikTok ประมาณนี้เหรอเพื่อน ไป ไปกัน เดี๋ยวไปเต้นตรงสนาม เลยดีกว่า จะได้เด่นๆ ตรงนี้แหละได้เลย นี่เราเต้นตรงนี้กันเลยเพื่อน
เธอโยกอยู่ในฟอร์
เดี๋ยวเราลองเต้นดู
ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนสุดยอหันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่เสียวเท่าผมหรอกเธอโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนสุดยอหันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่เสียวเท่าผมหรอก
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ พี่จะพาไปกินคะน้าแต่น้องอยากกินอยู่นู้น น้องไม่คิดถึงคนนี้ น้องคิดถึงแต่คนนั้น แต่น้องคิดถึงชิมิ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 
กินอะไรแบบนี้เนี่ย ฮะ กินแล้วคนอื่นเขาจะกินยังไงต่อเนี่ยกินแบบเนี้ย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแจ้งเตือน ให้ช่องวิสามีนา Channel ด้วยนะคะ